สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี เพื่อทุกท่านที่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าว เตชินวันนี้ก็สิไปนา สิไปนากับน้องใบมอนสิขี่รถน้องใบมอนไป เพราะว่ารถจักรเนาะไปเนาะทางมันแห้งแล้วก็สิขี่รถอันนี้ไป รถไฟฟ้า
สบายดีปะลุง
สิไปใช่
ไปน่ะ
สิไปนา สิไปตอนเพลตอนก็เจ้าสิแล้ว
บ่ได้แล้วแล้วค่ำบ่ได้แล้ว
เออไป ขี่รถไฟฟ้าไป
มาทางวัดป่าปะลุงเลย
ทางที่ดี
ทางบ่อันนั้นปานใด
คนไฟฟ้า
ทางก็ดี
แม่นเฮาเว้นทางเพื่อน
ทางเพื่อนกัน
ไปเบิ่งทางไปนาสิเป็นจังใด ให้น้องใบม่อนเป็น
ค่อยหัน
ตากล้องให้มื้อนี้ เอาขับรถขี่รถสกูตเตอร์เพิ่นไปรถไฟฟ้า
กล้องก็อยากสั้นๆอย่าได้ปะลุงเลย
สกูตเตอร์
ไม่ว่า
สกูตเตอร์เออ
ถ้าขี่รถอันนี้มันสิสั้นกล้อง ถ้าขี่รถจักรน่ะบ่สั้นดอก
บ่สั้นรถ
ฮอดบ่ทันถึงเว
โอ้ทางทางทาง
โอ้
นี่ได้ทางไปนา ก็เป็นแบบนี้แหละ
ยับไปอีกมันสิ
แม่นบ่
ใกล้เข้านาอีกก็เป็นค่อยหนูว่า
ขี้ตมบ่
บ่มันเป็นค่อยโหนด
เออใครอยู่ดอกมันแดดเลยเด้แดดแล้วสองมื้อนี่บ้านนี้ก็แดดมื้อนี้ก็แดด
แล้วมันก็มี
คือว่าทางแห้งคนเที่ยวหลายมันก็ทางแห้ง สิไปตอนเที่ยงเที่ยงไปจอบร้อย ไปยัง ไปตอนสิกินข้าว เฮ็ดเวียกนี่บ่ไปหรอกไปตอนสิกินข้าว
ไปตำบักหุ่งสู่เขาเจ้ากิน
แม่นเฮายากลูกน้อยเฮาสิไปพ่อหมู่ก็บ่ได้
ป้าทางผู้ถาม
ให้คนน้อยรับคนน้อยรับนั่นนี่จักไปได้นี่ แล้วตอนเช้าหันเฮาก็ ไป ไปทำบุญไปเป็นสะพานบุญให้แม่ป้าลูกป่า อันไปเอาปึ้มไปถวาย ครูบาแล้วก็เลยอันไปโมบุญ อยู่วัดบ้านเลยก็เจ้ามาแผ่บุญ
ป้าทางนะพุทธวุฒิ
ใช่
อืมขี้ตม
ตมก็มีทางหลีกอยู่
โอ้ต้นคม
ขี่รถไฟฟ้าน้องใบมอนไป
รถใหญ่มาเที่ยวได้เมื่อวานนี้นะ รถแก้ดิน
เออ นี่ได้
รถแก้ดินมาเที่ยวมันเปื้อน ทางทางขี้ตมนะเด้อ
ตมก็หลีกได้เพราะว่ารถทำมันรถน้อย
มันก็เลยเปื้อน
เฮาบ่ได้ลงขี้ตม เอ๊ะ
ขึ้นโนนนี่วันนี้
รถญาติทางดีแล้วมึงเนี่ยเขาก็เจ้าก้มแล้ว เนาะนี่นี่
ว่าวันนี้
ปิดไว้
ก็จะมาเผาเขาพ่อ
แม่ อ้าก็จะสิได้เกี่ยวเลย ก็จะวาดได้ดิวาดแต่หัวถี
เป็นมาก เป็นมากเลยเขาก็ได้
แม่นสิชุกเลยเด้ จะวาดแต่อนาคต
ทางยังมันก็โทษ ว่าเอออ้าว
ไผดอกบ่มีขี้ตมผู้รถอีพอดูดไปได้นี่เนาะ มาขึ้นบัด เลย
ขึ้นไป เมื่อวานนี้ก็เจ้ามานั่น
ไปทางนี้ได้บ่
ทางนี้ก็ได้มั้ง ทางนี้ก็คือสิดีกว่าจ้ะ
แม่
อีบูก็มาทางนี้เมื่อวาน ทางดีทางนี้นะขี่มา
เออ มาทางนี้ทางดีเนาะ เบิ่งเบิ่งลงมองได้ปะ มองคุณบ่หรือมองนี่
นี่
เบิ่งก่อน ย่านมันคุ้มเลย
ได้แต่เป็นเป็นคุ้มน้ำหวานนี่
ใช่
พูนทาง หากว่าได้เลิกดอก
ลงได้บ่มอง
ทางนี้
เลิกเขาก็บ่จะลงแหละ
นี่
ผู้ผู้ไปทางนะ
คุ้ม
ไปลงทางนะ
ทางนั้นได้ ว่าทางกันในนี่แล้วมัน ทางนี่ไปหนา
อืม คุณไปลงทางนะ
เดี๋ยวกลับ
คุ้มเลิกยันรถลองไปม่อนเพิ่นอันนะเอาไปรถไป
เออ มีแต่คุ้มกับคุ้มอยู่ในหมู่บ้านแยกนี่นะลุงเอ้ย น้องน้ำ
ไอ้นี่เด้
แต่ข้าพี่ไป
เอาลงก่อน
นี่ ไปแล้ววันนี้
เลิกเติบได้
เลิกแล้ว ฟ้าทิเธอ
ยันรถน้องไปม่อน
ขี้ตมเต็มตีน พูนพูนไปทางพูน ขี้ตมลายแถวแถวนี้
ดีไปแล้ว เออตื่นเนาะ ยืมมาเด้อบัดนี้
โดยคุณแม่ จื้อดอกบัดมือ
ไปไป
ขี้ตม
ไป
<laughs> สิหอดทางไปหนาเลยใกล้หนาเลย
หอดนาแล้ว
ใกล้หนาเลยปะลุงเอ้ย
ใครจะทางดีเนาะ
ทางมันอันนั้น หาขี่ไปอีกมันมีข้ออีกได้
อยู่ไส
อยู่ทางอันนั้นพู้นแหละสิฮอดหน้านะ อยู่ทางแถวอันครัวพู้น ใกล้ๆกับครัวหั้นแหละ ฮอดหน้าแล้วลุงเอ้ย เสียงตัดไว้แอ่นๆเลย
พูนนาค่ะอยู่พูน
อยู่ทางแถวพู้น
เด้ผักดอดตัวนี้ แม่นโลด อันนี้นาข้าเจ้าทาง นาเขามองดอดนั่นแหละ
แถวอันนั้นพู้น
เรียกงูบ่รู้หายังนะ
โอ้ย ฮอดหน้าแล้วปะลุงเอ้ย
หอดแล้วใครแต่บ่มีขี้ตมทางแห้ง ถ้ามันแดด
แห้งหักคุ้มมาติ
เขาอู้ว่าสิแปลงไม้คันได้มาอยู่ก็สิแปลงดีๆเขา เขาได้เสียว ยามน้ำท่วมแล้ว อยู่เฉยเลยนี่ เจ้าป้านนี่ยังวะ
เสียงตัดไม้แอ่นๆตัดเถละขัวเลย
แม่น ไม่รักหัวจ้างก็ต้องมา
ไม่เห็ดละหัวเบิดมื้อวานนี่ แล้วก็ ไปบอก พระเจ้าว่ามื้อเช้าบ่หรือมื้อใดมื้อวาน
อืมว่าไม่ทราบ เด้อันเด้เราละ
ฮอดเลยเด้ ฮอดแล้วลุงเอ้ย
เด้ประตูใหม่ <laughs> เฮฟเห็นยังเฮฟ
นั่งพิง
เผาป่า ป้าปิ้งป่าปิ้งป่าตับมังหงป้าตอนเที่ยงกินข้าวป่าเด้อ
เห็ดกระท่อมให้อันปวกยืนดิ
ไผเห็ด ป้าเท่า อีแม่อยู่ลุ่มผู้บอก มันได้ประตูกับประตูเล็ก เมื่อวานน้องใบม่อนบอกอันนั้นให้เบิ้ง นี่เด้ โอ้ได้หลายเติบแล้ว ขี่รถอันนี้มาโอ้ยทางมันดีอยู่ทางมันได้มีขี้ตมไปได้ ขี้ตมในม่องอันนั้นม่องเดียวค่ะ
ต้มในไทย
บอนนี่นะนี่นี่ขี้ตมนะ
มองกันชุดก็พ่อมา
เออนี่แหละสิความมันนี่แหละ ทางพูดมันก็มีทางเว้นให้ทางน้อยๆเนี่ยมันแห้งเบิด ว้าผู้
ผู้นาก็เมื่อเป็นบรรยากาศไหมป้ามืออื่นที่เราที่ให้ท่าล่ะ
เออย่านอยู่แล้วผู้ ได้ยังหมุย ผู้ได้ลายเลยแหละนี่ ผู้ มาผู้ที่เฮามามาไม่ได้เห็นเวียกมาให้กินมากิน <laughs> ประตูก็ขักโอ้ตั้งเทียงแถวนี้แล้ว เป็นดีป่ะ
ว้ายลอล่าจ่องเลยมาตั้งได้
คุณ <laughs>
ลอล่าเอาเลยโนนข้างนี่นะโนนข้างให้มุ้ย ของลอล่าเดี๋ยวข้างนั่นทำแจนั่น
เพิ่นหยอกลานเพิ่น
สองต่อ
เอื้อเลี้ยงเอื้อเลี้ยงตำบักหุ่งปลาโท น้ำลายแตกเลย
มากระทินจั่ว
ตำบักหุ่ง แซ่บๆตอนเที่ยง ปิ้งป่าพูนปิ้งป่ากะซีอยากดำๆจะหน่อย
ปิ้งปลาเซาฮิ
บ่แม่นติ้ง
โอ้ยมีหน่อไม้ต้มพร้อมเด้อหน่อไม้ไล่ต้มนี่ก็มีนี่
เอาอีปีแล้ว
คั่วกุ้งกุ้งน้อยคั่วมาเสา
พวกกุ้งหน่อยกับตำบักหุ่ง
โอ้แซ่บ นี่
แม่อู้อยู่เที่ยงสบอก
คั่วกุ้งเราล่าเป็นเชฟมานี่ ตำมะฮุงแซ่บแม่นเราล่าโลด
เอิ้นข้างนี้
รักงานก็เป็น ตรงนี้มันกี่
แล้วแล้วป้าตำมะฮุงเป็นตาแซ่บอีเลย
อ้าวพ่อป่าเป็นอะไร
ใส่หมากกระทิน
ไม้
คนป่วยทำหุ่งกันติดหวย
คนป่วยป่วยสมอง
อยากเป็นวิน
ป่วยเพราะว่าได้กดลักหัว
พากันเป็นวินมันนี่แดด
หัวเสารักกับเสาเนาะ
เมื่อย ยังด้านนั่น พระโทสลบก่อน
ได้แล้วว่า เว้น
เอาถุงยางมามัดให้ก็ได้
เห็นแล้วประตูงามนะเห็นแล้วนี่จอดว่าบักคักนะ
ไม่เนี่ย
<laughs> บักคักนั่งประตูนี่ ประตูเลือดมามุ้ย
แรงนะครับแรง
ส้มหวานนี่บ่เนาะ
อันนี้เด้อ
มุ้ยกินข้าวปลา
ท้องบวง
แซ่บบ่มุ้ย ตำบักหุ่งมานี่เปลี่ยนอาหาร
แล้วไปกันรับแล้วเนาะ
ยังไม่กิน
ตำหุ่งปิ้งไก่
อันนี้ มาเด้
อืม
มีอาหารไหน
อ อ่าสบายดีมากินข้าวนำกันเด้ออยู่ป่านะบริเวณละหัว
กินข้าวปลา
นะ
บริเวณละหัว
แก้เสือใช่เลย
อีพ่อน่ะก็แก้เสื้อใช่เลย
สิเป็นยัง
ฮ้อนเว้ยมันจนเป็นลม
ฮ้อน
<laughs> มันอ่อน
เป็นวิน
เมื่อย
กินข้าวเที่ยง กินอยู่หน้า
จกเข้าไหนแล้วมีประจานเปล่า
ตำบักหุ่ง อาจารย์ให้ได้นะ
มา
อย่างบ่ทันมีเที่ยงกินน้ำ
บ่มีบ่มีเบิดละ ทีมไทยทุ่งให้นะ
นี่แหละ ธรรมชาติ
ยังเห็นยังจาน ใส่เขา
มุ้ยก็มากินข้าวอยู่หน่าบอกไม่ได้มาเห็นเวียกมาตอนกินข้าว
มาหอดที่กินเขา
<laughs> พากันว่าว่าไม่ได้ไปเฮ็ดเวียกดอกไปฮอดก็ไม่ได้กินข้าวแม่นอีหลี
ทุกน้ำน้อยไม่ได้มุ้ย ทุกน้ำน้อยไม่ได้มุ้ย
จกเขาให้มันอยู่ท้องเนาะพอพอ
มีทุกน้ำบ่น้ำรถอะไรกันตามเออนี่ได้มี
เนี่ย มันเป็นถุง
มือ เอ้ย
ครับ
สูง
ป้าโทรไล่คนกินข้าวโอ้ยแซ่บแล้วตำบักหุ่ง
เรียกว่าจุก็ทาน
ตอนเที่ยงเที่ยง
ตำบักหุ่งโคกุ้ง
แม่นพวกอาหาร
ก้างกับทีมเด้อ
มีต้มหน่อไม้ไล่พร้อมได้
เดี๋ยวทีมออกนอกเด้อกลางเด้อหมดกินข้าวบ่แล้วได้
ก็เรียกว่าเขาสิมาเย็บใช่
บ่หวานนี่คุยมันอยู่ฮะ
มันจะเป็นยังผู้ยิ้มผู้ผู้กลางทางผู้
อืม โย
แกงไปผู้
เขาก็เหยียบแต่เนาะ
มันจะมาจื้อ
ยำได้เด้อ
<laughs>
เขาบ่แม่นไปบ่เห็นมา
ผู้ซอยใหม่บอกเออเออแล้วได้หาเอิญนะ
เนี่ย
แล้วต้องกินกับแบ่งไว้แล้วเพราะมันมันบอก
บ่เขาสิมายามันเนาะมันมากอะ
ผู้ร้านก็มากินข้าวนำกัน
คนเรียบร้อย
บอก ออกมากนจิโร่แล้ว
โอ้ยเบิ่งก็เบิ่งกันแต่เบิ่งได้ปะ
เบิ่งเอ้ามันก็อยากเบิ่งกองอยากเข้ากองมาลูก
เบิ่งก็เบิ่งกันแต่
อ่ะเข้าเข้า
อย่าปิ้นน้ำอย่าปิ้นเอ้าเอ้า
ให้ป้าลุงเบิ่งเอ้าเข้า
อืม เบิ่งก็เบิ่งกันแต่
<laughs> บ่
มันเบิดสาม
ตาตามมา
<laughs>
แม่
เฮ้อ
จะบอกว่าเข้ากล่องเข้าได้
โอ้ยจีนก็กลาง
เด็กก็เข้าแล้วนี่ <laughs> มันออกมันติบ่ได้เข้าพอได้ ออกบ่ได้
ต้องพออเมริกา
<laughs> ทั่วโลก
มันมาไม่ได้เยอะหน่อยมุด
ทั่วโลกแล้วเห็นนี่ เข้าแล้วแล้วบัดนี้ก็สิไป กลคุ้มเห็ดละโคต่อพูนไปเลยน้องสาวน้องชายไปแล้ว เอาก็ชิได้เหมือจะหน่อยกันถ้ามามากินข้าวเนาะ มืดพระมืดพลใหม่เลย พยันคนหน่อยให้ป้าผู้เฒ่าอยู่เหือนกับเชนหลอด หักนอนดอกข้าวนั่นนะ ป้าก็เจ้าสอยไหม ดังแว่นแว่นผู้ นี่เด็กเพิ่นเห็ดได้สำนี่ เมื่อวานนี่มันนี่ก้นคุม ป้าโชว์ผม ดิคะแนนจะพิไกลเติบได้นี่ผู้ เดี๋ยวบอกลาย น้องเช้าคนแล้วพูน เอาได้กดล้ำได้นี่เนาะดูนะแดน
ไม่ได้คนคุ้ง
ฮะ
รักเก่าออกใส่รักใหม่ถึงรถ
อันนี้ได้ กดคุมบ่นี่นะ กดคุมเก่าบ่นี่นะ
คนคุกไม่ใส่เพียงไม่อยู่ได้เป็นคนแล้ว
เอ อ จ้าพวกสอยใหม่แห้นๆอยู่ ฮิปนบกล้องเลยฮิป เออ นี่คุยจิโล
เฮ้ย
นี่
ไม่ได้อยากขุดจิรออยากขุดคุ้ม
ว้า ไก่เติบได้พู จะได้ค่ะจะมาคุดชอยให้มามุยกินมี่ก่อน กินมี่แล้วล่ะนะ โบอีบ่แต่มาหุงเนาะ มั่งออกมั่งออกเห็นไหมรักกับเจ้าคือยังไงเฮ้ย โอ้ แน่งไหม ฮอดให้นาแล้ว มาฮอดพี่ กึกเบิ้งสิเลาะลงไปเบิ้งทงให้ทงหนา เฮาบ่ได้มาให้ด้วยอีกเลยนี่เนาะมาเลาะเบิ้งสมวะ เสียงจักเขาซอยไม้ ซอยไม้ลักหัว ฟาดเขาจะมางามแท้ เข้านาเขาเจ้าอันนี้บ่แม่นนาเฮา นี่ อือฮึ ทางก็เจ้าซอยไม้ ซอยไม้ลักหัว โอ้ดินแถวนี่งามอีหลีเลยนี่ หากเพราะว่าน่ะพอปู่ว่าน้ำฮอดเซยเหรอวะ ดินดำ ปลูกมันฟ้าคักกระโถ เจ้าน้อยสิได้เหมือแล้วกำนองไปหมอนยันพ้นหำทาง นี่หัวเก่า ของข้าเจ้าเห็ดนะเขาทอนเนาะ เขาก็เลยเอาหัวเขาของข้าเจ้ามันต่ำ ลักกับต่ำ น้ำบักจับก็จะใส่ห้า สาม สามหาว ผลก็สิตกหำทางแล้วสิได้พาน้องไปบ้านกลับเลย ยันพ้นหามโหลดเพิ่นน้อง น้องใบมอนนะ <laughs> กับหัวป้าผู้เฒ่าอยู่เหือนกับผู้น้อย สิได้เหมือแล้ว
ตกแห้งว่าเว้ย
มุ้ย ไปเมื่อ
ยังม่วนหมด
มาก็ไม่ได้เว้ย
มาหิเมอหิเมอยัน
ทางแห่งแกเขาแกยังมา
พี่น้องมาฮอนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้สิได้เหมือเลย พบพอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
เอากูก็อยากเฮ็ดแล้วเขาภาษาที่ว่าปักไม่อยู่ที่ภาษา
บ่าว เตชินได้เด้อพี่น้องสบายด
มันออกภาษาก่อน
ี สบายดีบ๊ายบาย
เอามาเฮ็ดตัวนี้ก่อน